ขณะที่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะอำเภอเบตงค่ะตชดสี่สี่ห้านะคะก็ได้จับกุมในส่วนของผู้ต้องหาค่ะถือว่าเป็นสองคนนะคะที่มียาเสพติดในครอบครองซึ่งขณะที่เข้าจับกุมเนี่ยก็อยู่ในวงที่กำลังดื่มน้ำกระท่อมด้วยค่ะ ร้อยตำรวจเอกมาตุภูมิธรรมเนียมหัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สี่ห้าสำรวจนะคะสืบทราบว่าที่บ้านเลขที่ หนึ่งทับยี่สิบแปด หนึ่งทับสองแปด หมู่ที่สองบ้านอายซออำเภอเบตงจังหวัดยะลาลักลอบจำหน่ายยาเสพติดแล้วก็มีวัยรุ่นผู้ใช้แรงมามั่วสุมเสพยาเป็นประจำค่ะจึงรายงานให้พันตำรวจโทอรรถพลจินตาคมผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สี่ห้ารับทราบพร้อมนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตระเวนตำรวจตระเวนชายแดนชุดป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ งานข่าวร้อยชกตชดสี่สี่ห้าเข้าตรวจค้นแล้วก็จับกุมโดยเจ้าหน้าที่ค่ะเดินทางถึงบ้านดังกล่าวก็พบกับนายจรินอายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของบ้านกำลังนั่งกินน้ำต้มใบกระท่อมค่ะกับนายสุทัศน์อายุสี่สิบเอ็ดปี เห็นเจ้าหน้าที่ปุ๊บมีอาการตกใจเลยค่ะหน้าซีดตัวสั่นเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอตรวจค้นพบยาบ้าหนึ่งหลอดจำนวนสิบห้าเมตรซุกซ่อนไว้ในช่องอิฐบล็อกภายในบ้านซึ่งนายจรินรับว่าเป็นของตนเองและจากการค้นตัวนายสุทัศน์ก็พบยาบ้าจำนวนหกสิบเจ็ดเม็ดอยู่ในกระเป๋ากางเกงกางเกงด้านหน้าทางขวานะคะที่สวมใส่อยู่ซึ่งยาบ้าดังกล่าวนี้แบ่งบรรจุอยู่ในหลอดเครื่องดื่มมีทั้งหลอดสิบเม็ด ห้าเม็ด สามเม็ดและสองเม็ดเตรียมไว้สำหรับการขายค่ะโดยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้ไปค้นที่ขนำภายในสวนผลไม้ที่นายสุทัศน์พักอาศัยอยู่ก็พบยาบ้าอีกสองหลอดสิบห้าเม็ดค่ะรวมยาบ้าของนายสุทัศน์ทั้งหมดแปดสิบสองเม็ดซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าของบ้านรับสารภาพว่ามีวัยรุ่นค่ะนำยาบ้ามาส่งให้ครั้งละยี่สิบเม็ดราคาแปดร้อยบาทนำมาเสพแล้วก็แบ่งจำหน่ายเม็ดละห้าสิบบาทส่วนของนายสุทัศน์ค่ะรับสารภาพว่าซื้อยาบ้ามาจากอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาหนึ่งถุงมีสองร้อยเม็ดค่ะขายในราคาคือสองร้อยเม็ดนี้ราคา สามพัน บาทแล้วก็นำมาจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ผู้ใช้แรงงานในราคาห้าสิบบาทต่อเม็ดนะคะโดยเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้นำตัวทั้งสองคนค่ะพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เบตงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป